สวัสดีครับ e.a.t Channel ครับผมวันนี้เอาอาการสั้นๆหนึ่งอาการมาฝากกัน เคยไหมครับผมขี่รถไปแล้วความเร็วประมาณ 60 ขึ้นไปนะครับ รถมีอาการสั่นสั่นมากนะครับ สั่นที่มือ สั่นแบบสั่นมากชาเลยนะครับผม พอเราเบาคันเร่งลงหน่อยนึงมันก็จะหายสั่นนะครับ แต่ถ้า เราบิดอีก ไปความเร็วสัก 60 ขึ้นไปถึง 80เนี่ยคือจะสั่นสั่นทั้งรถสั่นทั้ง รู้สึกเหมือนเครื่องสั่นนะครับผมก็เหตุผลก็เกิดจากเจ้าตัวนี้นะครับผม จะสังเกตได้ว่า มันสึกแล้วนะครับ ก็คือตัวประกบเม็ดนะครับผมมันจะประกบอย่างนี้นะครับ ร้อนนิดนึง นี่นะครับ เกิดจากการใช้งานนานๆนะครับ นี่ มันก็จะสึกนะครับ พอเม็ดมันกิ้งขึ้นไปสูงนะครับนี่ พอเม็ดมันกิ้งขึ้นมาสูงนะครับ มันก็ มาเจอตัวนี้ที่มันสึกอยู่แล้ว อันนี้ก็คือผมขับรถทางไกลบ่อยนะครับผม นี่มันก็จะขึ้นลอยมาตรงนี้ มันก็มาโดนจุดเดิมที่มันสึกอยู่แล้ว มันก็จะสั่นนะครับ เม็ดมันก็จะกิ้งไม่เนียนนะครับผมนี่ จะเห็นได้ว่าสึกหมดเลย นี่นะครับ มันก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เม็ดเรานั้น แตกง่ายด้วยนะครับผมก็ไปเบิกใหม่มาเลยครับ ก็ราคาที่ผมซื้อมาเนี่ย190 บาทนะครับผม ก็เปลี่ยนแล้วหายแน่นอนครับผมก็เป็นอาการเล็กๆที่เอามาฝากกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ